ก็ขอต่อตอนเมื่อวานนี้ ตอนที่แล้วมาปักพักกดเสร็จปักกดเสร็จ จะเดินกรรมฐานตอนต้น ถ้าสงสัยว่าทำไมเสียงเขียวจึงออกจากถ้ำจากภูเขาลูกนี้ ก็ไม่มีใครให้กำลังใจดู ถ้าดูก็หมดเรื่อง แต่ความจริงเราเป็นคนต้องการหาเรื่อง ไม่ต้องการให้หมดเรื่อง ต้องการรู้ของจริง ไอ้สิ่งที่รู้จากจิตถ้าไม่มีใครยืนยันเช่นหลวงพ่อจงก็ดีพ่อปานก็ดี พระอาจารย์ทั้งที่6องค์ก็ดีท่านไม่ยืนยัน เราก็ไม่ยอมเชื่อตัวเองเหมือนกัน ไม่งั้นก็ต้องอินทกะยืนยันถ้าจะถามท่านอินทกะ ถ้าอาจจะบอกหรือไม่บอกก็ได้ เพราะท่านรู้นิสัย ว่าถึงยังไงก็ดีถึงบอกก็ต้องเข้าไปไม่บอกก็เข้าไป ตั้งใจว่าตอนเช้าจะเข้าไปดูในนี้จะมีอะไรบ้างมีถ้ำไหม มีอะไรไหม แสงเขียวมาได้ยังไง เมื่อตอนหลังจากตีสองทำกรรมฐานเสร็จ ก็นอนต่อไปตอนตีสี่นอน พอตื่นมาใกล้สว่างมีคนนอนสองข้าง คิดว่าเพื่อนสององค์มานอนด้วยแต่ความจริงไม่ใช่ กลายเป็นคนนุ่งสรงแดง ผ้าพกผ้าพันคอแดงเสื้อแดง ทั้งข้างๆมาลุกขึ้นมาถามว่าไงเพื่อนเอ้ยมานอนยังไงเล่า เขาสองคนก็ลุกขึ้นมาก็บอกมานอนกันผีนะสิที่นี่ผีมันดุ ถามว่าแกไม่ใช่ผีหรือ บอกผมก็ผีมันเขาเรียกผีเทวดา ทั้งสองอีกสองคนก็มีสภาพเหมือนกันก็ถามว่า ในภูเขานี่มีอะไรหรือ มีแสงสีเขียวออกมา เขาบอกที่นี่มีเหล็กไหล ตอนเช้าท่านฉันข้าวเสร็จ ผมจะนำท่านไป ดูเหล็กไหลกัน ผมไม่ใช่ของถิ่นแถวนี้ ก็ถามว่าที่นี่มีแต่เหล็กไหลหรือทองคำมีไหมแต่เขาบอกเยอะ ทองคำธรรมชาติก็เยอะ ทองคำที่เป็นแท่งก็หลอมแล้วก็เยอะ จะเอาไหมล่ะจะให้ ก็อย่าได้พระคุณ อย่าให้ฉันตกนรกเลยฉันมาธุดงค์นั้นฉันไม่ได้มาหาเงินหาทอง เพราะต้องการเหล็กไหลไอ้ทองไม่เคยเห็นแต่เหล็กไหลไม่เคยเห็น ตอนเช้าบิณฑบาตกับเทวดาเสร็จจึงไม่ได้ไป ก็มีเทวดามีนางฟ้าสมัครใส่บาตรให้ คราวนี้ถ้าแต่งตัวสวยๆแต่ไม่ได้ใส่ยดานะไม่มีเครื่องประดับ แต่งตัวเรียบร้อยเหมือนคนสวยของเรา ใส่บาตรเสร็จฉันข้าวเสร็จยถาสพีท่านรับพรแล้วท่านก็หายไป ท่านทั้งสี่องค์ ที่นอนอาตมาสององค์ไปนอนอีกสององค์องค์หนึ่งองค์ สี่องค์ก็เดินนำหน้าเข้าไปดูข้างใน ไปถึงหน้าถ้ำท่านเขาบอกมีถ้ำ ไปเจอเถาวัลย์มันกายกันโน้เข้ายากเหลือเกินไม่มีมีดไม่มีขวาน เป็นนั้นว่าต้องขอแรงเทวดา ดึงเถาวัลย์ให้พอช่องลอดตัวเข้าไปได้ พอเลยเถาวัลย์ไปแล้วก็เจอถ้ำใหญ่มาก ด้านหน้าสูงพอสมควรเข้าไปมีถ้ำลึกเพดานสูงมาก ต่อไปตอนหลังก็มีถ้ำหลังคาเตี้ยๆมีเหล็กไหล เหล็กไหลนี่สวยจริงๆสีดำคลับ เป็นมันวับก้อนใหญ่มากโตกว่าบาท แล้วก็มีหลายจุด ท่านเทวดาก็บอกลองจุดไฟขึ้นจุดเทียนก็จุดเทียน ช่วงเทียนไขแล้วก็หล่น พอลงเข้าไปแล้วรู้สึกเหล็กไหลย้อยลงมา ย้อยลงมาจนแหลมเปียบเส้นเล็กจากเส้นใหญ่เป็นเส้นเล็ก พอมือไปแตะพับลัดพบเข้าที่เดิมตามเดิม เทวดาท่านเลยบอกว่า ให้ดูได้แต่เอาไม่ได้นะเขาจะบอกไม่เอาแล้วให้ก็ไม่เอา ให้การให้การรับของเป็นกิเลสไม่ต้องการ แล้วก็กลับมาอยู่ที่ ถึงเวลากลางวันก็นอนโคนต้นไม้ ขณะที่นอนโคนต้นไม้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เวลาประมาณบ่ายสัก2 โมงเสร็จเกือบ3 โมง หันไปทางด้านขวามีพระองค์หนึ่ง นุ่งผ้าสบงผ้าอาบคาด อาจีวรเคียนทิศะ ถ้ามีอังสะตัวเดียว มีส้อมเหล็ก แล้วก็มีเถาวัลย์ไหล ลากมาเป็นโพน แทงส้อมเหล็กลงไปในหินแล้วก็ได้ปลาไหลขึ้นมา แล้วก็ลอยพวงไอ้ปลาไหลก็ดิ้นปับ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  ถ้าก็แทงเรื่อยไปต้องได้ปลาไหลเรื่อยไป พวกเรามองดูก็แปลกใจว่าถ้าพระจริงๆเนี่ยไม่มีใครเขาทำ เฮ้ยประการหนึ่งไอ้หินเนี่ยเหล็กมันแทงมันไม่ไหว แทงบนหินแล้วมีปลาไหลขึ้นมา เจ้าปลาไหลถูกร้อยก็ไม่ยอมตายดิ้นไปดิ้นมาดิ้นมาดิ้นไปมันดิ้นมันช่วยกันดิ้นเป็นพวงใหญ่ ท่านก็แทงหินหน้าตาเฉยเรื่อยมาใกล้ๆก็มาห่างประมาณสัก4 วา ท่านแทงวนรอบๆคือจะได้คุยกันทั้งสามองค์ทั้งสามองค์มองดูหน้ากันก็ทราบ กำลังใจ ว่าทุกองค์ทราบแล้วว่าพระองค์นี้เป็นใคร คำว่าเป็นใครในหมายถึงว่าการผลของท่านนะ พูดถึงมรรคผลไม่ใช่ชื่อเสียง ถ้าทำไมจะคุยกันได้ถ้าไม่ยอมคุยด้วยท่านแทงแต่ปลาไหล ไอ้รอบๆตัวเราปลาไหลก็ชมอีกเหมือนกัน มันก็เป็นหิน ก็เลยพูดกันมาระหว่างเพื่อนบอกเพื่อนเอ้ย ไอ้คนเรานี่ถ้าบ้าจริงๆนะมันรักษาหาย ไอ้คนแกล้งบ้าเนี่ยรักษาไงมันก็ไม่หาย ถ้าไม่เลิกแกล้งอะไรก็ไม่หายเมื่อนั้นน่ะ พอพูดจบท่านก็หยุด ท่านก็ตะโกนถามว่ามึงว่าใครวะ ก็เลยบอกท่านบอกว่าผมไม่ได้ว่าท่าน เพราะว่าไอ้คนแกล้งบ้า ไม่ทราบว่าแถวนี้มีใครแกล้งบ้ามาหรือเปล่า ถ้าว่าท่านบ้าจริงๆก็เป็นเรื่องของท่านไป ถ้าผมไม่ว่าหรอกว่าแต่คนแกล้งบ้าคนดีแต่แกล้งทำเป็นคนบ้า ท่านยืนนิ่งสงบประเดี๋ยวสักประมาณใจ กูเลิกว่าก็ได้วะเสียงต้องตะโกนเข้ามา จึงโยนส้อมทิ้ง ไอ้ส้อมที่ถือมานั้นเป็นเดียวไม้ไผ่ แล้วโยนพวงมาลัยทิ้งพวงมาลัยทั้งพวงไปรากไม้ทั้งหมด ให้หลอกกันขนาดนี้ ก็ต้องท่านกับเปลื้องผ้าดีห่มผ้าเรียบร้อยเข้ามานั่งใกล้พอท่านเข้านั่งใกล้ก็กราบท่าน ก็ทราบว่าท่านเป็นใครท่านเป็นใคร ท่านถามว่าที่ผมทำอย่างนั้นพวกคุณมีความรู้สึกยังไง ก็ตอบว่าตั้งแต่แรกเห็นผมก็ไม่มีความรู้สึกแล้วครับ ว่าท่านองค์นี้ต้องเป็นอรหันต์อย่างน้อยก็อภิญญาหกหรือไปสัมภิทายาน ท่านเลยถามว่าพวกท่านเคยเดาแบบนี้เสมอหรือบอกไม่ได้เดาครับ เท่าที่เห็นมาเนี่ยเขาไม่ทำอย่างนี้จะเป็นอรหันต์ได้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ใครจะเอาเหล็กมาแทงหินลง แล้วในหินจะมีปลาไหลได้ยังไงนี่เหตุผลครับ และประการที่สองปลาไหลตั้งเยอะเอาไปทำไมกัน มันเหลือกินเหลือใช้ไปเดี๋ยวก็เน่าหมดหม้อข้าวหม้อแกงก็ไม่มี ถ้าฟังแล้วท่านก็หัวเราะ ท่านบอกว่าเออดี ใช้สมองแบบนี้มันก็ดีเหมือนกัน อาจารย์สอนมาแล้วสิ อาจารย์ที่หกองค์นะสอนมาแล้วใช่ไหมล่ะ บอกใช่ครับ แล้วพ่อจงก็สอนมาแล้วใช่ไหมบอกมาแล้วใช่ไหมบอกใช่ครับ แต่ไม่ได้บอกลีลาบอกว่าจะพบของดี ก็บอกว่าพบก็พบเหล็กไหลแล้วใช่ไหมของดีบอกนั่นไม่ดีพอ มันเป็นวัตถุ ที่ดีจริงก็คือบุคคลคือพระคุณเจ้า ท่านถามว่าเธอรู้ได้ยังไงว่าฉันดี ก็บอกเอางี้ก็แล้วกันผมยอมรับว่าท่านดีก็แล้วกัน ก็กราบท่าน กราบท่านไปที่ตัก เท่านั้นรูปร่างหน้าตาเปลี่ยนทันทีเลย จากผิวขาวผิวดำรูปร่างใหญ่โตเดินกลายเป็นเพรียวผอม ทรงโปร่งใส ผิวเหลืองสวยสดงดงามมาก แล้วก็สอนกรรมฐานแบบง่ายๆเหมือนกับพระอรหันต์ที่หกองค์เหมือนกันไม่ผิดเปรียบเหมือนกันเปรียบเลย ว่าท่านก็เลยบอกพระที่ทั้งที่หกองค์ก็เรียนไปจากฉันเหมือนกันฉันไปสอนที่ภูกระดึง ในฐานะที่พวกเธอมีนิสัยอยากจะเป็นอย่างเขาฉันก็มาสอนมั่ง แต่จะได้หรือไม่ได้ไม่ใช่อยู่ที่คำสอนของฉันนะ ฉันมีหน้าที่แต่เพียงบอกอย่างเดียว บอกแล้วก็เธอต้องจำ และปฏิบัติตามโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุมอารมณ์ให้ถูก จงอย่าสนใจในจัญญาคนอื่นอย่างเมื่อกี้นี้ถูกต้อง ใครเขาจะเป็นยังไงก็เป็นเรื่องของเขาเราก็เราเขาก็เขา เขาไม่ใช่เราเราก็ไม่ใช่เขา เราตายเขาไม่ได้ตายด้วยเขาอยู่เขาอยู่เราไม่ได้อยู่ด้วย เขาอิ่มเราไม่อิ่มด้วยเขาหิวเราไม่หิวด้วย เพราะว่าต่างคนต่างอิ่มต่างคนต่างหิวต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างตาย อย่าไปสนใจเรื่องของเขาเรื่องของอื่นทั้งหมดอย่าสนใจ ร่างกายเราก็เหมือนกันอย่าสนใจมันสนใจเฉพาะกำลังใจอย่างเดียว ร่างกายมีสภาพผิดปกติมันจะเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ อย่างเวลาพวกเวลานี้บรรดาท่านพุทธบริษัทก็โดนเขาแล้วปากก็บวม เสียงก็ไม่เคยออก ได้ยอมตายเพราะการพูด วันนี้ต้องล้างท้อง พอล้างท้องรู้สึกบวมยุบไปนิดหนึ่ง เช้าวันนี้จะบวมใหม่เปล่าก็ไม่ทราบมันไม่เรื่องของแถลงอีกแล้ว นั่นหมายความมานั่งพูดเป็นของแถลง แต่ต้องทำเกรงว่ามันจะตายเสียก่อน ก็เป็นว่าท่านก็สอนกรรมฐาน แล้วก็ท่านก็จำวัดอยู่ด้วย พอตกขึ้นมาเช้าท่านบอกว่า วันนี้ฉันจะไปบิณฑบาตที่จังหวัดสมุทรสาคร ไปกับฉันไหมก็บอกไม่ไปขอรับ ท่านบอกเธออย่าเพิ่งฉันข้าวนะ เทวดาเข้ามาถวายก็รอก่อน ฉันจะไปอยู่ปะโทต้มยำให้คุณ เพราะแม่พ่วงที่นั่นเขาเป็นลูกศิษย์ของพ่อปานเขารู้ว่าคุณพวกคุณชอบปะโทสดต้มยำ พวกคุณเข้าป่าอดแห้งอดแล้งมานานแล้ว ก็เป็นว่ายอมรับท่าน ท่านไปประเดี๋ยวเดียวประมาณสักครึ่งชั่วโมง ก็กลับ มีหม้อเคลือบเขียวใส่ประตูต้มยำร้อนชงมาถวายให้ แล้วก็ฉัน เมื่อฉันเสร็จเรียบร้อยแล้วฉันก็เข้าเทวดา ถ้ารุ่งเช้าท่านบอกฉันจะเอาหม้อเขียวไปส่งแม่พ่วงแต่ฉันไม่บิณฑบาตวันนี้นะ จะไปส่งเขาเฉยๆพระสุท่านก็ไปส่ง ถ้าท่านกลับมา หลังจากนั้นท่านก็แนะนำบอกว่าอย่าลืมนะ เท่าที่ฉันบอกแบบง่ายๆแบบนี้ปฏิบัติตามนี้นะ และในที่สุดหลวงพ่อจงอาจารย์ของเธอก็ไปหันไปสัมภิทายานเหมือนกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งชอบเล่นฤทธิ์ ฤทธิ์ที่ชอบมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งฤทธิ์ในการเดิน ใช้วาโยกสิณเป็นปกติคำว่าใช้วาโยกสิณไม่ได้หมายความต้องเข้าวาโยไปเรื่อยๆไม่ใช่อย่างนั้น มันเป็นของมันเองเวลาจะออกเดินทางปั๊บวาโยเข้าอารมณ์ใจทันที จึงเดินเร็ว เมื่อพวกเธอก็ได้ขี้วาโยไปหน่อยหนึ่งใช่ไหมล่ะ ที่ไปภูเขาภูกระดึงแค่2 วันก็ถึง ถ้ากลับมา3 วันก็ถึง แต่ความจริงเขาเดินกันเป็นเดือน ตอนนี้ไปเธอจะพบของดีถ้าฉันจะลานั้นเป็นหน้าที่ของเธอ ถ้าเธอรักษากำลังใจดีเธอก็ดีได้ ถ้ารักษากำลังใจไม่ดีคราวนี้พังแน่ แต่เขาบอกไม่ใช่เสือไม่ใช่ช้าง ไม่ใช่หมีไม่ใช่เก้งไม่ใช่แรด ไม่ใช่อะไรทั้งหมดแต่เป็นของที่จะทำให้เธอพังได้แบบง่ายๆแบบนิ่มนวล แล้วท่านก็ลาหายไป หลังจากนั้นพวกเราก็เดินธุดงค์เรื่อยไป ก็มีผู้ชาย2 คน เป็นชาวป่า มีมีดเหน็บขัดหลังบอกท่านครับ มาตามผมมาสิครับ ผมจะพาดูของสวยๆเดินไปเจอจุดหนึ่ง บริเวณกว้างกว้างกว่าสนามหลวง มีต้นตะไคร้เต็มหมดเหมือนใครมาปลูกไว้ ถ้าเข้าป่าไป โผล่ไปก็เจอต้นอีกบริเวณหนึ่งมีต้นข่าเต็มหมดต่อไปก็มีต้นพริกพริกสวยๆไม่เยอะสีเป็นมุก เป็นพริกทองบ้างเป็นพริกน้ำเต้าบ้างหรือธรรมดาบ้างเป็นเหมือนลูกฟักบ้าง เม็ดสวยๆใบสวยๆไม่มากแพรวๆเหมือนกับมุกหมด เดินต่อไปก็เจอต้นไม้หลากสีต้นไม้แต่ละอย่างแต่ละจุด จะเป็นต้นไม้อย่างเดียวดอกไม้อย่างเดียว คือไม่ปนกับอย่างอื่น ไม่เป็นไม่มีผสมกัน จะเป็นกุหลาบก็กุหลาบดาวเรืองก็ดาวเรืองโดยเฉพาะ นี่เดินไปเดินไปก็ชักขึ้นสูงไปเทียนน้อยแต่น้อยน้อยน้อย ต้องดูข้างหลังเห็นป่าอยู่ข้างล่าง เราก็เดินในป่าเหมือนกัน นั่นมันเป็นเนินขึ้นบรรดาท่านพุทธบริษัท แล้วอัศจรรย์ใจว่าที่นี่มาอะไรกันเนาะเขาถามโยมข้างหน้าโยมที่นี่เขาเรียกอะไร โยมก็บอกภูเขาครับ แต่เป็นภูเขาที่บนยอดมีความสวยสดงดงามมาก เป็นที่มาเล่นน้ำของเทวดาและนางฟ้า ถามว่าคนมาเล่นได้ไหม โยมก็บอกคนมาเล่นไม่ได้ครับ เพราะภูเขาลูกนี้ตามปกติจะไม่มีคนเห็น และยังไม่เป็นที่กีดขวางทางเดินของใคร ก็เว้นไว้แต่พวกท่านเป็นชุดที่สอง ชุดแรกน่ะผ่านไปแล้ว สอบได้ สอบไม่ตก ภูเขาลูกนี้เป็นภูเขาที่ว่าสอบพระธุดงค์ ขั้นสุดท้าย ถ้าใครสอบได้ก็หมายถึงว่าชาตินี้ได้ดีกันแน่ ถ้าใครสอบตกก็ไม่ต้องไปแล้ว หมายความไม่ต้องไปก็หมายว่าไม่ต้องบวช สึกไปเลย ก็เดินตามโยมเรื่อยๆกันไปเมื่อสูงไปทีน้อยทีน้อยในที่สุด เหลียวไม่ทีเมฆลอยต่ำกว่าของเราตัวเราเราอยู่เหนือเมฆมาก สูงก็เมฆมากมันเดินเร็วเหลือเกินเดินเฉยๆช้าๆก็ค่อยเดินแต่รู้สึกไปไวมาก ในสุดก็ถึงยอดเขายอดเขาราบเรียบ บริเวณรอบๆมีต้นไม้ตรงกลางไม่มีอะไร บริเวณกว้างใหญ่หลายกิโลเมตร มีต้นไม้เป็นจุดๆแล้วก็มีถ้ำเป็นถ้ำๆแล้วมีสระใหญ่สระใหญ่มากน้ำใสแจ๋วเหมือนน้ำตา มองเห็นก้นสระ เหมือนใครแขวนส้มไว้ ลองเอาหินเล็กๆโยนลงไป เห็นหินก้อนนั้นลอยลงไปก่อนถึงก้นสระ แล้วโยมทั้งสององค์ก็บอกว่าท่านครับมาทางนี้ที่พักพระธุดงค์ พระธุดงค์ที่สอบได้สอบตกเขาอยู่ตรงนี้กัน พระที่เคยสอบตกก็อยู่ตรงนี้ พระที่เคยสอบได้ก็อยู่ตรงนี้ เขาถามว่าคนที่ขึ้นมาวันนี้สอบตกมีไหมท่านบอกไม่มี ผู้ที่สอบตกตัวผมไม่พามาครับ เพราะว่าเห็นท่าว่าจะสอบได้ที่พามาถามบ้านโยมที่ไหน แกบอกบ้านผมอยู่ไม่ไกลครับ ถามว่าไม่ไกลบนนี้มีบ้านหรือก็บอกไม่มี ก็บอกว่าโยม คำว่าไม่ไกลมันเดินมาหลายกิโลแล้วนะ โยมก็บอกว่ามันหลายสิบกิโลครับไม่ใช่หลายกิโล ถามว่าเขาตรงนี้เขาเรียกเขาอะไร ท่านบอกว่าผมไม่รู้เหมือนกัน ถ้าสระนี้เขาเรียกสระอโนดาต ที่ท้าวมหาราชทั้งสี่ ชอบมาส่งน้ำที่ตรงนี้ แล้วพาบริวารมาด้วย ถ้าดีไม่ดีก็ทางฟ้าสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ก็มา แต่คนไม่เคยมีใครมา โยมก็บอกว่าที่ถ้ำมาอยู่คนละถ้ำถ้ำเล็กๆถ้าไม่เล็กมากมันกว้างกว่าหลายวา กว้างหลายวาแต่ว่าถือว่าถ้ำเล็กๆมีที่สะอาดมีแท่นสำหรับนอนเสร็จมีน้ำไหลผ่าน มีความสุขมาก พอถึงเวลากลางคืนนโยมตอนเย็นมาโยมชี้ให้อยู่แล้วก็ลากลับไป พอถึงเวลากลางคืนก็นั่งเจริญกรรมฐานบนแท่นหิน บนแท่นหินที่กลางแจ้ง แสงพระจันทร์เต็มดวงแสงพระจันทร์สว่างจ้า เห็นแต่แสงไม่เห็นพระจันทร์ คนจริง สงสัยว่าจะขึ้นไปเลยพระจันทร์หนึ่ง ไม่เห็นพระจันทร์เห็นแสงสว่างสว่างคล้ายๆกับตอนกลางวัน ประมาณสัก3 โมงเย็น อากาศเย็นสงัด กำลังความร้อนจากแสงแดดก็ไม่มี เข้ามานั่งกรรมฐานเสร็จ ก็มานั่งคุยกัน สามองค์นั่งพิงแท่นหินคุยกัน ก็จริงเวลานั่งคนละแท่น ที่มันพูดไม่ค่อยจะไหวนะโยมนะ ถ้าเสร็จนี่เป็นแค่เสร็จหยุด หมายว่าหยุดหนังสืออ่านเล่นชั่วคราว ขณะที่คุยกันเสียงเบาๆก็ได้ยินเสียงมาแต่ไกลเป็นเสียงดนตรี เพลงไทยเราชัดๆเสียง เครื่องสายไม่ใช่ดนตรี แว่วมาแต่ไกลใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาพวกเราก็แอบดูที่ ข้างแท่นหิน ใกล้เข้ามาเสียงก็ดังชัดเข้ามาเขาใกล้เข้ามาเห็นเป็นหมู่สาวๆประมาณสัก200 คน แต่งตัวสวยแบบแพรวๆเป็นระยับเข้ากับแสงจันทร์ สวยงามมากเห็นชัด ถ้ากลางหมู่สาวก็มีสาวสี่สาวหามเสลี่ยง เสลี่ยงก็สวยมากประดับประดาสวยสดงามพอวางปุ๊บลงไป สาวที่ก้าวออกมาจากเสลี่ยงสวยกว่าทุกคนหมดแต่งตัวสวยมากกว่า ทุกคนเมื่อเสร็จพร้อมแล้วก็พากันเปลื้องผ้าออก พอเปลื้องเครื่องแต่งกายออกแล้วได้ชุดอาบน้ำ เดินเงยหน้าไปตามขอบสระต่างๆเพราะโตซิกหยอกหยอกล้อกันไปหยอกล้อกันมาเหมือนกับเธอพวกเธอเห็นพวกเรา แต่เราคิดว่าเธอไม่เห็นเรา เธอต่างคนต่างมองมาทางก้อนหินที่เรานั่งแล้วก็ยิ้มแล้วก็ชายตาให้บ้างอะไรบ้างตามเรื่องตามราว พวกเราก็เฉย ก็คิดในใจว่าพวกนี้คือผี คนจะมาในอากาศได้ยังไงต้องเป็นผี จะเป็นผีนางฟ้าผีเทวดาผีพรหมก็ผีทั้งนั้นเป็นคนที่ตายไปแล้วทั้งนั้นน่ะ แต่เขามีความดี เมื่อทุกคนพร้อมแล้วก็ต่างคนต่างลงเล่นน้ำ เขาลงเล่นน้ำเสียงเฮฮาเกลียวกราวไปพักใหญ่ พวกเราในจำนวน3 คนมีองค์หนึ่งไอขึ้นมามันคันคอ พอเสียงไอครึกเดียวคนนั้นหยุดพับ คนหนึ่งประกาศว่ามนุษย์พอมนุษย์หายแวบ ก็คิดว่าเดินดำน้ำ ก็ไม่เห็นโผล่อีกมาเลย หายไปเลย ก็นึกในใจว่าพวกนี้หายไปแล้วเครื่องแต่งตัวแปลกๆไม่ได้ไปด้วยก็เลยย่องไปดู ไม่มีแล้ว มีแต่แท่นหินเสลี่ยงก็หายไป เป็นอันว่าเมื่อเธอไปแล้วก็นั่งกรรมฐานกันใหม่ คราวนี้เรื่องเช็คละ มีความจำเป็นต้องรู้ นึกถึงพระอินทกะที่อินทกะก็ไม่มา นึกถึงใครใครก็ไม่มา เงียบหมด นึกถึงท้าวมหาราชท้าวมหาราชก็ไม่เห็นท่านท่านอาจจะมาแต่เราไม่เห็นท่าน ก็นึกในใจปรึกษาว่าเอางี้ดีกว่าขึ้นไปหาพระอินทร์ ให้ไปหาโยม ทั้งสามองค์ก็ตัดสินใจไปหาท่านเมื่อไปถึงท่านแล้วก็กราบท่าน ถามว่าเป็นพระทำไมจึงกราบ อย่าลืมว่าท่านก็เป็นพระเหมือนกันนะท่านเป็นพระโสดาบัน ท่านเป็นพระโสดาบันตั้งแต่สมัยพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ เวลานี้ท่านก็เป็นเทวดา ถ้าใครว่าเทวดาไม่ดีก็ตามใจ แต่พระพุทธเจ้าทรงยกย่องเทวดา อาตมาผู้พูดผู้เขียนก็ยกย่องเทวดาเหมือนกัน เขายอมรับนับถือเทวดามีความดีมากเขาถามท่าน ว่าเมื่อสักครู่เนี่ยมีหญิงสาวประมาณ200 คนเศษ โดยประมาณ และมีเสลี่ยงตั้งไปด้วย ที่คนในเสลี่ยงสวยกว่าทุกคนหมดต้องอาบน้ำที่สระเขาเรียกสระอะไร ท่านบอกที่นั่นเรียกสระอโนดาตไม่ใช่สระโภคณี ท้ายหญิงสาวพวกนั้นไปไหนเวลานี้ท่านก็ชี้ดูข้างหลังท่านบอกนี่นั่งข้างหลังนี่เต็มหมด แล้วคนที่นั่งเสลี่ยงท่านก็ชี้ดู ไม่ใช่ใครเลยไม่สีเอง เธอก็ยิ้มถามเธอถามว่าจำได้ไหม ถามจำใครถามจำฉันบอกไม่รู้ ฉันไม่จำผู้หญิงทั้งหมดจะเป็นผู้หญิงคนก็ดีผู้หญิงนางฟ้าสวรรค์ก็ตามฉันไม่จำถ้าขืนจำอะไรฉันก็เจ๊งเมื่อนั้น เธอไม่ยอมจำภาพของใครทั้งหมด เธอก็บอกนึกถึงเบื้องหลังบอกเบื้องหลังเบื้องหน้าฉันไม่คิด อดีตที่แล้วมาฉันก็ไม่คิดถึง อนาคตต่อไปข้างหน้าฉันก็ไม่คิดถึงคิดถึงเฉพาะปัจจุบัน เธอถามปัจจุบันทำไมบอกปัจจุบันต้องการอย่างเดียวคือตัดกิเลส แล้วเธอก็ยิ้มแล้วหันมาหาโยม โยมก็บอกว่าเสียเอ้ย หลวงพี่เขาพูดถูกแล้วนะจะไปยุ่งเขาเลยนะ นี่เขาสอบได้แล้วนะเขาสอบไม่ตก เธอไปดังนั้นคิดว่าเขานึกถึงความสวยงาม เธอบอกว่าต้องทดลองดูก่อน ไม่งั้นก็เชื่อใจไม่ได้เหมือนกัน คนต้องการจะเอาดีมันต้องดีกันจริงๆต้องพบดีกันในเมื่อพบดีแล้วไม่ติดทีก็ใช้ได้ เมื่อทราบความเป็นมาเสร็จก็ลาโยมกลับ ยาลาทุกคนกลับก็กลับมาที่เดิม พอมาที่เดิมก็พบสองโยมตามเดิมบอกโยม สบายดีหรือ บ้านอยู่ตรงไหนแล้วมาเร็วเหลือเกิน บอกบ้านผมอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับ อยู่ไม่ไกลแล้วทำอยู่ตรงไหนท่านก็ชี้ส่งเด็จพอชี้ดูกันมันกลายเป็นวิมานไป โยมก็เลยบอกที่นี่เป็นพื้นที่ของจาตุมหาราชเขานะ ที่เห็นเป็นภูเขานะพวกหลวงตาท่าน ความจริงเขาเหอไม่มี เขาที่มนุษย์จะเดินได้นี่ไม่มีแต่เขาประเภทนี้จะต้องเป็นเขาที่พวกมีกายทิพย์เดินได้เท่านั้น มนุษย์มาก็ไม่ขวางทางใครเหมือนเขาพระสุเมรุ นี่เขาเรียกว่าเขาพระสุเมรุจำให้ดีนะ ถ้าช่วงนี้เป็นช่วงกลางเขาพระสุเมรุ ที่ดาวดึงส์นั่นเป็นยอดเขาพระสุเมรุที่ท่านไปเมื่อกี้นี้ ก็เป็นว่าถูกเทวดาต้ม ถ้าได้บอกว่าดีแล้วสอบได้ ไม่ตก เธอถามว่าถ้าสอบไม่ตก ชาตินี้จะเป็นอรหันต์ได้ไหม ถ้าบอกไอ้นั่นผมไม่รู้ไม่ใช่หน้าที่ของผม เป็นหน้าที่ของพระเจ้าองค์เดียวจะต้องพยากรณ์ เพราะว่าท่านได้รับพยากรณ์จากพระเจ้าเมื่อไรเมื่อนั้นท่านเป็นอรหันต์เมื่อนั้น ถ้าหากว่าท่านยังไม่ได้รับพยากรณ์จากพระเจ้าจงอย่าคิดว่าท่านเป็นพระอรหันต์ ประเดี๋ยวจะหลงผิดในสมัยพระเจ้าก็มีอยู่ ก็มีพระบางองค์ได้แค่ฌานโลกี แต่มีความเข้าใจเองว่าตัวเป็นพระอรหันต์ว่าจะกิเลสสงบเพราะฌาน จะประกาศตัวมาเป็นพระอรหันต์ต่อมาอารมณ์กำเริบขึ้นจึงเข้าไปเฝ้าพระเจ้าถามว่ามีความผิดตามวินัยไหม ที่ประกาศตัวเป็นพระอรหันต์เพราะไม่ได้เป็น พระเจ้าบอกว่าการหลงผิดมีอยู่ที่ไม่ถือว่าเป็นโทษ พระยออธิบายฟังเสร็จ ท่านก็พากลับ ท่านบอกวันนี้ผมจะพากลับส่งถึงวัดเลยไม่ต้องเดินลำบาก แต่ก็ต้องเดินไปตามผมนี่แหละเดี๋ยวเดียวก็ถึง แล้วท่านก็เดินนำหน้า ขอโทษนะญาติโยม ตอนนี้ท่านเลิกเป็นชาวป่าแล้วนะ ท่านเป็นเทวดาแต่งตัวสวยมาก ท่านทั้งสองนั่นก็คือท้าวมหาราชนั่นเอง คือท่านท้าวเวสสุวรรณท่านวิโรหกสององค์ เดินไปเดี๋ยวเดียวก็ถึงวัดบานงโค แล้วก็เลยไปวัดพ่อจงแล้วท่านก็ลากลับ เข้าไปหาพ่อจงพ่อจงถามว่าไงล่ะ เจอดีได้ใช่ไหมบอกเจอแล้วครับเป็นไงสอบได้สอบตก บอกพระอินทร์บอกสอบได้ ท่านท้าวเวสสุวรรณกับท่านวิโรหกบอกสอบได้ ถ้าสอบได้แบบนี้ไม่เป็นไรนะ สาวๆเมืองมนุษย์ไม่มีใครสวยเท่าพวกนั้น ฉะนั้นพวกคุณคงจะไม่แพ้เขาต่อไป เพราะพวกนั้นเขาไม่มีแก่ไม่มีเจ็บไม่มีป่วยไม่มีการเคลื่อนไหวทั้งร่างกาย สาวๆเมืองมนุษย์มีการแปรปรวนเป็นธรรมดา ฉะนั้นตอนนี้ไปไม่มีใครสามารถชนะใจคุณได้ระวังโทสะ ระวังตัวโทสะอย่าให้มันเกิดขึ้น กับโมหะตัวหลงอย่าให้เกิดขึ้น มันก็เหลือสองตัวโทสะกับโมหะแต่มันก็เบาแล้วนะ ไม่เป็นไร ต่อไปก็พักธุดงค์ได้นะ ให้ถือเป็นการจบกิจการธุดงค์เพราะว่าการธุดงค์ก็ถึงที่สุดแค่นี้ อันดับแรกคุณก็ไปพบพระที่ภูกระดึงแล้ว มันยอดของอาจารย์ ประการที่สอง ส่วนที่จะประกอบเรื่องกามโลกีวิสัยคือกามคุณเธอก็พบแล้วเธอไม่ติดใจในกามคุณใช้ได้ ก็เป็นนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปไม่ต้องธุดงค์ซักซ้อมอารมณ์ที่พระท่านสอนมา ซ้อมอยู่ที่วัด จะเรียนหนังสือก็เรียนจะสอนหนังสือก็สอน แต่ว่าธุดงค์อย่าทิ้ง เราทำของเราคนเดียวในกุฏิ เราทำของเราคนเดียวในใจ เดินไปที่ถนนก็ให้เป็นป่า เดินไปในบ้านก็นึกว่าป่าอารับรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายโดยทนหน้า เมื่อป่าจะหมดไปที่บ้านก็ป่าที่เมืองก็ป่าเวลาก็หมด ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะ ถ้าเราต้องถืออ่านเล่นก็ขอหยุดแค่นี้ไปก่อน เพราะร่างกายแย่เต็มที นี่ตอนนี้ไม่ทราบว่าคนลอกจะฟังเสียงรู้เรื่องหรือไม่รู้ก็ไม่ทราบขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พัฒนามงคล สมบูรณ์ผลจะมีตรงนี้ก็ธรรมดาท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านสวัสดี